นี่เดี๋ยวจะพามาดูที่พักแบบกระโจมนะคะ แบบที่ 1 จะเป็นกระโจมติดแอร์นะคะสองท่านนี่ดีมากเลยนะคะ เพราะว่าจะเป็นเตียง king size ใหญ่ ๆ แบบนี้เลยที่นอนนุ่มๆเลยนะคะ แต่ถ้ามาท่านที่ 3 ท่านที่ 4 ก็สามารถนอนได้ค่ะ แบบนี้จะเป็นเตียงเสริมนะคะ อันนี้มา 3 ท่านเนาะก็จะมีพัดลมให้นะคะ มีที่ชงกาแฟ มีน้ำเปล่า มีกาแฟให้ แล้วก็มีโซฟานะคะ มีโคมไฟให้ มีผ้าเช็ดตัวแล้วก็แอร์ให้ด้วยนะคะ แล้วก็ไดร์เป่าผมสามารถใช้ไฟได้นะคะ ถ้ามาสี่ท่านก็สามารถนอนได้เช่นกันนะคะ เราจะขยับโต๊ะตัวนี้ออกแล้วก็ปูฟูกอีกอันหนึ่งนะคะสี่ท่านนอนได้สูงสุดสี่ท่านค่ะ ในกระโจมติดแอร์แบบนี้นะคะ เดี๋ยวจะพาไปดูนอกกระโจมกันค่ะ นอกกระโจมตรงนี้ก็จะมีที่นั่งแบบนี้นี่นั่งดื่มกาแฟชมวิวได้ ส่วนฝั่งนี้ก็จะมีโต๊ะที่สามารถใช้นั่งทานข้าวมื้อเย็น นั่งคุยนั่งทำกิจกรรมได้นะคะ เดินมาอีกหน่อยหนึ่งทางนี้จะเป็นห้องน้ำทางนี้จะเป็นห้องน้ำนะคะ เป็น outdoor shower หัวฝักบัวนะคะ มีทั้งแบบ rain shower ด้วย นี่เข้ามาก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ ชมวิวท้องฟ้าไปด้วยอาบน้ำไปด้วยนะคะ สนใจรายละเอียดเพิ่มเติมสอบถามมาได้นะคะ ทักข้อความมาได้เลยค่ะ ช่วงนี้เข้าหน้าฝนแล้วนะคะ ก็จะมีหมอกประมาณนี้เลย ฝนตกเกือบทุกวันเลยค่ะ